ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากคณะต่างๆเมื่อวานนี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ตามที่คณบดีแต่ละคณะและวิทยาลัย จะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวกชกรขันอาสา นางสาวกมลพันธ์เสนาชัย นางสาวกมลรัตน์รอดพ้นทุกจี นางสาวกันนิกาเดชรักษา นายไกรลบเจริญโสภา นายจิรพงษ์เหลืองชัยพร นายจุฑาวัฒน์หอจิตศิริยานนท์ นายชะยันเจริญภักดี นางสาวพยาพิมพ์พจน์พันเลิศ นายชาคริตสูงประสิทธิ์ นายทัพนันจตุยศพร ร้อยเอกทิติพงศ์กาวิชัย นายทิติพันธ์มีมงคลเกียรติ นายนัทย่องหิน นางสาวณัฐฐารัตนปัญญา นางสาวนิชาภาชนะวังเมือง นางสาวนิชารีวงศ์สวัสดิ์กุล นายตรินตัน นายทัศพลศิริประภารัตน์ นางสาวธนพรนาคบัวแก้ว นายธนวัฒน์บุญทิพย์ นางสาวธนชาผาติพงศ์ นายธรบดินทร์ยุรตา นางสาวทัศวรรณไตรจิต นางสาวประภัสสรภูลฉนวน นางสาวปราณีจันลา นางสาวปิ่นแก้วสิริวงศ์ นางสาวพรพิมลกำเนิด นางสาวพันนิพาจันทา นางสาวฟรานเชสกามาเรนี นางสาวภาวดีบัวทอง นายยุทธนาลติเบญญางกูล นางสาวรัชตะวันใยสำลี นายรัชตะมณีอิน นางสาววรันทรเหลืองตระกูล นางสาววชราอุไรสกุล นางสาววาลินละงับพิษ นางวูโดนทิอัน นางสาวสุภชาวิโรจน์แสงทอง นางสาวสุจิตราหานธนง นางสาวสุพรจงปรีชาหาร นายอภิเษกตุตตะ นางสาวอรรัตน์แสงแก้ว นายอินทัศน์หงรัตนวิจิตร นางสาวไอรดาชูลาภา วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกนกพรผลมานะ นายกนกพลโรจนกิจ นางสาวกนกวรรณบุรีมาศ นางสาวกนกวรรณนรกรพันธ์มโนวิไลกุล นางสาวกมลวรรณมีสุวรรณ นางสาวกัญญาวีนพวิง นางสาวกาญชนาทุ่งสวย นายกัปตันสมบูรณ์ลนะชนะชัย นางสาวการพิชาเมืองเดช นายกิติเดชประเสริฐทวีพร นางสาวเกตการกูบกลาง นายคมกฤษสว่างการ นายคอลิศถิ่นเกาะแก้ว นายจัตพัฒน์ศรียางนอก นายจารุเดชลักพงศ์ นางสาวจารุวรรณวรยวิทายา นายจินวัฒน์จงคุ้มครอง นางสาวจิตาภักดิ์ชูด้วง นายจิราวุธใจมั่น นายชนานวัฒน์ก่อธีรกุล นางสาวชนิการมูลรัตน์ นางสาวชลินทิพย์เย็นยุวดี นางสาวชิดชนกโพสี นายชินวัฒน์สิริบุญวงศ์ นางสาวชุติมาตังกุ นายโชติทัศน์ศรีบุญ นางสาวซูหุ้ยคอ นางสาวธนิสาหวังประดิษฐ์ นางสาวทิติการนินแก้ว นางสาวทิติมาเกตประยูร นายณัชพลสวัสดิวุฒิพงศ์ นางสาวณัฐทินันแพงจีน นางสาวณัฐนิชามีบุญมาก นางสาวณัฐยาปิยพงษ์พันธ์ นายณัฐพงษ์แจ่มไพบูลย์ นายณัฐพลนามยัง นายณัฐพลลิขิตธนานันท์ นายณัฐวุฒิซึมกระโทก นายณัฐศาสตร์จินตนานนท์ นางสาวดีน่านูสินตา นายดุลยพันธ์เทียมสกุล นางสาวเดือนเต็มดวงเดชสุภา นายทศพรขุมเงิน นายทองพลหมีทอง นางสาวทัศนีเกื้อกูล นายธิปกรณ์ลิเหล็ก นายธนกฤษแก้วสงวน นางสาวธนพรอุตสาหะ นายธนวัฒน์เลิกรัชนีกร นางสาวธัญชดาทิพยไกรสอน นายธนัชชัยมีมานะ นางสาวธนิการขุนภักดี นายธรรมรัตน์ปากล่าว นางสาวธัญพรเอื้อสุวรรณา นายธานพลจีริมน นายธีรบูลจรูญเสถียรพงศ์ นายธีรทัศน์ฤทธิสิริพันธ์ นายนพดลพุ่มพงศ์ นายนพรัตน์พงษ์คุ้มบุญลาภ นางสาวนลิศลาเฉิดกุล นางสาวนฤมลเสือแก้ว นายนนทวัฒน์ศรีเจริญ นางสาวณัชกรจันดำ นางสาวนาลีรัตน์พันวิทยากูล นางสาวน้ำทิพย์วันกจีพิบูล นายนิติพัฒน์ตันติรักธรรม นางสาวนิทินชินตาคาสมารา นางสาวนิโรบลนครบุรี นางสาวเนรัญชลาผู้ละหง นายบวรชัยเจริญธีรบูล นางสาวบุษยาวิลาวัน นายประจักษ์ขุมพลอย นางสาวปรางมาศคุ้มไผ่ นางสาวปราณปรียาพลภักดี นางสาวประวันรัตน์คุณบรรลือยศ นายปิยพลแก่นคง นางสาวพรทิพาประสงค์เงิน นายพลวัฒน์สิงหเสมานนท์ นางสาวพลอยขวัญพรหมพิทยายุทธ นางสาวพันพิชยาอนันต์พันพร นางสาวพิชยาตันติธีรบูรณ์ นางสาวพิชยากรเปี่ยมทองคำ นางสาวพิชานันท์ขำขยัน นางสาวพิบูลวันอินสิติ นางสาวพิมลพันธ์เล็กสมบูรณ์ นายพิรุธมิเกต นายพิทวัฒน์จันทกูล นางสาวเพชรชุนเกียรติ นางสาวพิรดาจุนนวล นางสาวแพรพันธ์เพชรพิลม นางสาวพัชรินทร์หัตถยพิชาติ นายพีมพัฒน์วงศรีพิสัน นางสาวมนยาเฉลิมนนท์ นางสาวลติชนเทียนดี นายรัฐพงษ์คงเพชร นายแรนดอลซิมสัน นายฤชาพงกีวุฒิ นางสาววัฒนยาใยดำ นางสาววรรณฉัตรสุขสวัสดิ์ ว่าที่ร้อยตรีวรเวชศรีปราโมท นางสาววรัญชนกสุวรรณมณี นายวัชรพงษ์ผิวเหมาะ นายวิทยวัฒน์พัฒพรหม นายสัตวัฒน์หาดสะอ้าน นางสาวสิโยนกรพิบูลพงศ์ นางสาวสุจินทราหมื่นบาน นางสาวพลัญญพรสงวนแก้ว นางสาวสมฤดีจันทร์ส่องแสง นางสาวสลินยาวรพุทธพร นางสาวสิตานันเนื่องจำนง นางสาวสิริตาเสียมไหม นางสาวสุชาดาม่วงศรี นางสาวสุชาวดีสายแสงธรรม นางสาวสุทธินัดดายานวรุตวงศ์ นางสาวสุธารัตน์ศรีรอด นางสาวสุพรรษาพลายเปี่ยม นายสุวิมิตรเชื่อมจิต นางสาวอติรัตน์ศรีเพชรภูมิ นางสาวอมรวรรณสอนวิชัย นางสาวอรวรรณเติมคุณานันท์ นางสาวอังชุดารัตนโรจน์ นายอิทธิฤทธิพิชัยอ้น นางสาวอุไรวรรณพ่วงจิต นางสาวอุษามงคลกระจ่าง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายเทียนดนัยเสริมบุญไพศาล ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา ทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ที่มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ข้าพเจ้า โลกปัจจุบันมีเรื่องพูดกันมากอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐาน เช่นความมั่นคงทางอาหาร อันจำเป็นแก่การดำรงชีวิต ไปจนถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเมือง การทหาร บ้านเมืองใดมีความมั่นคงด้านต่างๆที่ดี จะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคง ประชาชนอยู่เป็นสุขได้ เมื่อไตร่ตรองให้ลึกลงไป ความมั่นคงไม่ว่าด้านใดๆ ย่อมต้องอาศัยวิชาความรู้เป็นพื้นฐาน จึงจะเกิดมีขึ้นได้ ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นปัจจัยสำคัญ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหลักหรือเป็นฐานของความมั่นคงทุกด้าน บัณฑิตทั้งหลายผู้สำเร็จการศึกษาวิชาการต่างๆในวันนี้ ย่อมได้รับการศึกษา ตั้งแต่ชั้นต้นถึงชั้นสูงสุด ได้ร่ำเรียนวิชาความรู้ ได้ฝึกฝนให้ชำนาญ ครูบาอาจารย์ได้ตรวจสอบและอบรม ให้ใช้ความรู้ในทางที่ถูกที่ควร การทั้งปวงนี้คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ อันถือว่าเป็นแหล่งกำเนิด และเป็นกำลังของความมั่นคงด้านอื่นทั้งหมด บัณฑิตทั้งหลายจึงมีหน้าที่อันสำคัญ คือการสร้างความมั่นคงทางปัญญาความรู้ให้บ้านเมือง นับเป็นภาระที่หนักและจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศชาติ หากบัณฑิตทั้งหลายสำนึกทราบตระหนักว่ามีหน้าที่สำคัญนี้ บ้านเมืองก็จะได้มีความมั่นคงด้านต่างๆ ที่มีรากฐาน มีกำลังที่จะพัฒนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์แก่ชนหมู่มากได้ เป็นบัณฑิตมีคุณสมบัติความสามารถ สมกับได้ร่ำเรียนรับการอบรมใน Chulalongkorn Mahavithayalaying นี้ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตทั้งปวง มีกำลังปัญญากำลังกายที่สมบูรณ์ มีจิตสำนึกที่จะทำหน้าที่ของบัณฑิตได้อย่างเต็มที่ เพื่อความสุขความเจริญของประชาชนและประชาชาติไทย และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมอยู่ณที่นี้ มีความสุขความเจริญทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล หากประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังพระหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย